สวัสดีค่ะ สีเสื้อประจำวันประจำปีพุทธศักราช 2567 นะคะ เราจะดูไปตามช่องนะคะ วันอาทิตย์เนี่ยถ้าอยากให้ตัวเองดีก็คือควรจะเป็นสีแดง วันจันทร์ก็จะเป็นสีเหลืองหรือสีขาว วันอังคารก็จะเป็นสีชมพู วันพุธก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ทีเนี้ยพุธกลางคืนตั้งแต่6โมงเย็นถึง6โมงเช้าก็จะเป็นสีเทาๆตุ่นๆนะคะ วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงหรือสีดำ ทีเนี้ยช่องแรกไปแล้วช่องสุดท้ายก็คือเสียหายก็คือกาลากินีเนี่ยไม่ควรใส่เลย วันอาทิตย์ห้ามใส่สีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ วันจันทร์ห้ามมีสีแดง วันอังคารห้ามมีสีเหลืองสีขาว วันพุธกลางวันนะคะ ห้ามมีสีชมพู วันพุธกลางคืนห้ามมีสีส้ม วันพฤหัสห้ามมีสีดำกับสีม่วง วันศุกร์ห้ามมีสีเทาๆตุ่นๆนะคะ เทาเข้มเทาอ่อนทั้งหมดเลย ส่วนวันเสาร์ห้ามมีสีเขียว และหลังจากนั้นเนี่ยช่อง2ช่องที่ทุกคนต้องดูนะคะ ก็คือตัวชื่อเสียงกับการอุปถัมภ์นะคะ อยากได้ชื่อเสียง อยากได้คนอุปถัมภ์อยากได้ออร่าจากภายในให้ดูช่องอุปถัมภ์ไว้แล้วจัดตามนั้นแต่ละวันได้เลยนะคะ